ข้าวตักได้ไม่อั้นเลยนะจ๊ะ ทำไมวันนี้กินเยอะจังหิวเหรอ
นิดนึง
หุยพี่เสิร์ชกับข้าวน่ากินขนาดเลย
เอาผีเศร้าคนเนื้อ
อืมแม่นแล้วปีเป็นคนเจียงใหม่เจ้า
ไอ้ยะพ่อมคนตรัง
ขอบใจนะ
คิวต่อไปเชิญค่ะ
เดี๋ยวค่อยอู้กันเนอะ
มาเร็วมาเร็วเอามานี่ถอยไป เอามานี่ เอาลูกเอา
ขอบคุณค่ะ
อะไรกันเนี่ย
ป้า ทำไมทำแบบนี้ล่ะ พนักงานเขาต่อแถวอยู่นะ
แต่พวกนี้มันเป็นคนงานไม่ใช่พนักงาน
ไอ้ยะ ที่ตัวเองไม่ใช่ทำพนักงานและคนงาน มามั่วกินข้าวฟรี
บนอะไร
เออ ไม่กับคุณบีมสาธุ
เดี๋ยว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 
เอา ไม่มีถ่ายก็ออกไป
พี่เสิร์ช
นี่ก็อีกคน จะกินก็รีบกินไม่กินก็ออกไป
หยุดเถอะป้า ก่อความวุ่นวายได้ทุกวันเลยนะ
เธอนั่นแหละหยุด ทำงานวันนี้วันสุดท้าย ยังจะกล้าปากดีกับคุณแม่ฉันอีกเหรอ
หนูจะคอยดู หนูไม่เชื่อหรอกนะคะ ว่าความชั่วมันจะชนะความดี วันนี้พวกคุณอาจจะยิ้มเยาะ แต่เมื่อวันใดที่เวรกรรมติดตามทัน พวกคุณจะรู้สึก
ได้ ฉันจะรอวันนั้น แต่พรุ่งนี้ เธอ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้า
พี่สาวคะ ทานอะไรดีคะ
ไปบีมไปตักข้าวกัน
ค่ะคุณแม่
ถอย เฮ้ยลงไป
น้องดาววีคิดสมาย
คุณบีมเขาว่างจะให้แม่เข้ามาเป็นแม่ครัวแทนน้องฟ้า
แล้วที่เขาร้องเรียนกันว่าแม่ครัวอู้จ่าบ่ดี
กับอาหารบ่ลำล่ะ
แล้วพี่เศร้าว่าร้อยไหม
ปีว่าล้ำหนาแล้วก็ล้ำขนาดตัวย
แล้วนายหัวหวา น้องฟ้า แรงดีกับโบเราไหม
ก็พูดจาดีนะ
ขนาดแหละอย่างที่เห็นแหละ
อันก็แสดงว่าเรื่องที่ร้องเรียนไปที่สำนักงานใหญ่ตึงหมดเป็นเรื่องชี้จุ
เอากินข้าวไหม
ไม่กินอ่ะ กินไม่ลง
กินไม่ลงก็ไม่ต้องกิน
เออ ฟ้ากับแม่จะไปยะการอะหยัง
ยังไม่รู้เลยค่ะ พรุ่งนี้ก็คงต้องออกไปหางานทำนะคะ
เฮ้ฟ้า ชาปูนเป็นไม้
อืม
แล้วพวกแลกกับถาเซี่ยเป็นไม้
ไม่เป็น
ไอ้ยะ
ฉันเป็นผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ต้องมาอ้างแล่ผีเศร้าคนนี้นี่แกทำได้แม็ด
นี่เธอ
อ้าว คุณบีม
เธอเป็นแม่บ้านเหรอ
ใช่ค่ะ ชุดนี้ไม่น่าจะเป็นตำแหน่งอื่นได้นะคะ
หืมอยากย้อนฉันเหรอ
วันนี้พวกคุณกำลังจะได้รับเวรกรรม ยังทำนิสัยแบบนี้กันอยู่อีกเหรอคะ
ใครเป็นคนรับเธอเข้ามาทำงาน ฮะ
ไข่หนุ่ยเอง ตกใจในความล่อของเดียว หรือตกใจในความเทของพี่
ว้าว หล่อมากเลยพี่เดียว
ตาถึง
บีม
แก ใช้อำนาจในตำแหน่งอะไร มาแต่งตั้งคนนู้นคนนี้ ฮะ
อ้าว น้องเศร้าไม่ได้เช็คเมลเลยหรือไงเขาส่งหนังสือแต่งตั้งมาในเมลเรียบร้อยแล้ว
ตำแหน่งผู้จัดการ แต่งตั้งโดย ท่านประธานบริษัท และท่านรองประธานบริษัท
อย่างล้อ
ว้าว
บีม แล้วหนูล่ะ หนูเป็นผู้จัดการอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ค่ะ
เอ๊ะ อุ้ย โทษที่ลืมส่ง ไปแล้ว
ไล่นางสาวชนาการและแม่คุณจุ๋มออก ลงนามโดย ท่านประธานบริษัทและรองประธานบริษัท
สวัสดีค่ะท่านประธาน ท่านรองประธาน
สวัสดีลูก
สวัสดีเจ้า
ท่านประธาน ท่านรองประธาน แม่
นี่แหละที่ฉันบอกไว้ เวรกรรมมันตามทันเสมอ
แม่ หนูตกงานหนูไม่ทันรู้ตัวเลย แม่เองก็ยังไม่ทำงานเลยตกงานแล้ว
พ่อค้าร้านนี้หล่อจัง
หล่อแต่มีเมียแล้วนะ
โจ๊กได้แล้วนะครับ นางฟ้า
คุณว่าอะไรนะคะ
เราเลิกกันเถอะลูกหมู
คุณอย่าไปได้ไหมลูกหมูขอร้อง คุณไม่ต้องทำงานอะไรก็ได้ โจ๊กได้แล้วจ้ะป้าจุ๋ม
นี่จ้า
ขอบใจจ้า
ส่วนนี้เงินค่าเช่าของเดือนนี้นะจ๊ะ
ทำไมไม่ซื้อเลยล่ะ จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอยู่ทุกๆเดือน
หนูกำลังเก็บเงินอยู่ค่ะป้า รอก่อนนะคะ
จ้าจ้า อืม อร่อยเหมือนเดิม รสชาติไม่มีใครสู้ได้เลย น่าจะเปิดเพิ่มอีกสักสาขานะลูกหมู
หนูแยกร่างไม่ไหวแล้วค่ะป้า แค่นี้ก็แทบจะไม่รอดแล้ว
งานหนักเหรอ ขายแค่โจ๊ก
ไม่ได้ขายแค่โจ๊กหรอกค่ะป้า หนูทำงานประจำด้วย ก็จะขายช่วงตีห้าถึงเจ็ดโมง แล้วก็สี่โมงถึงสี่ทุ่มนะจ๊ะ
หืม หนูนี่ขยันจริงๆเลย
ไม่ขยันก็อดตายนะคะป้า หนูเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่มาก ก็ต้องดิ้นรนแบบนี้เป็นธรรมดาค่ะ
เอานะลูกหมู เชื่อฉันเถอะ มันมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์เสมอ
ขอบคุณจ้า เอ้า คุณกลับมาแล้วเหรอ
ก็มาแล้วสิ ไม่เห็นหรือไง อันนี้ผัก
ขอบคุณนะคุณ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก จ่ายเงินค่าจ้างที่ใช้ผมไปซื้อก็พอ
คะ
คนกันเองผมเอาสามร้อย ไม่ต้องทำหน้างงหรอก รีบจ่ายมาด้วย
ปีเตอร์
ครับ
หนูยังว่างงานอยู่ใช่ไหม พอดีโรงสีฉันขาดคนยกข้าว หนูสนใจหรือเปล่า ฉันให้วันละห้าร้อย
ไม่เอาครับ เดี๋ยวมือผมด้านหมด
โอ้ยไม่ต้องห่วงมือด้านหรอก ดูอย่างลูกหมูเมียหนูสิ ขยันสายตัวแทบขาดแล้ว
ปีเตอร์ คุณลองไปทำงานกับป้าจุ๋มดูก็ได้นะ เราจะได้มีรายได้อีกทาง
เอ๊ะ ก็ผมบอกว่าไม่ไง แค่ผมต้องตื่นเช้ามาช่วยคุณเตรียมของ ร่างกายผมมันก็หมดพลังงานแล้ว อย่าหาของใส่หัวผมเลยนะลูกหมู ผมขอร้องล่ะ ร้อนก็ร้อนยังจะทำให้หงุดหงิด
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะป้าจุ๋ม ปีเตอร์เขาคงเหนื่อยนะคะ กินโจ๊กให้อร่อยเถอะ
จ้า
ปีเตอร์ ไหนคุณบอกว่าเราจะช่วยกันไง
ผมสัญญาลูกหมู ผมจะช่วยคุณเก็บเงินซื้อบ้าน เราจะได้ไม่ต้องเช่าบ้านเขาอยู่แบบนี้
ขอบคุณนะคะคุณ แต่มันเหนื่อยนะ เราทั้งคู่ก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตมาก คุณจะไหวเหรอคะ
ไหวสิ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ผมก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ เราจะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะ ลูกหมู
อืม
ป้าจุ๋มอยู่นี่นี่เอง
อ้าวเนื้อทอง
สวัสดีค่ะ หนูไปตามหาที่บ้านตั้งนาน เห็นแม่บ้านบอกว่าอยู่ร้านโจ๊ก
จ้า ป้ามากินทุกวันแหละโจ๊กร้านนี้ แล้วนี่ไปไงมาไง ลงมาลัยหอบมา ถึงได้มาหาป้าได้
ก็ลมแห่งความคิดถึงไงคะ
แหม ปากหวานนะเรา มามานั่งก่อน
ค่ะป้า
เอาโจ๊กไหม
ก็ดีค่ะ ขอสักชาม
โอเค ลูกหมู เอาโจ๊กมาอีกชามจ้า
ได้ค่ะป้าจุ๋มใส่ทุกอย่างเลยเนาะ
จ้า
ผู้จัดการวัน มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ยังไม่ถึงเวลางานเลย คุณคะ ฉันฝากคุณทำโจ๊กให้ลูกค้าหน่อยนะคะ ฉันไปคุยธุระแป๊บหนึ่ง
อีกแล้ว
นะคะคุณ
อ่ะก็ได้
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ ค่ะยอดอะไรนะคะ
อุ๊ย ป้า พ่อค้าร้านนี้หล่อจัง
หล่อแต่มีเมียแล้วนะ
โจ๊กได้แล้วนะครับ นางฟ้า นางฟ้ามากินโจ๊กร้านเราเลยเหรอเนี่ย
คุณคะ คุณ
เออเออ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาค่ะ เดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟให้
เออไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟเอง
แล้วนี่หนูทำงานอะไรอยู่เหรอเนื้อทอง
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะป้า รายได้ดีด้วยนะคะ
จริงเหรอ งานอะไรล่ะ
ไว้เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันนะคะ หนูก็อยากชวนป้าทำอยู่เหมือนกัน
ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ขอโทษทีค่ะ จับผิดไปนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ถือ
วันนี้เลิกเร็วก็ดีเหมือนกัน จะได้มีเวลาไปเปิดร้าน
อุ้ยนู่นอะไรอ่ะ
ไหนคะ
อืม
อุ๊ย ทำบ้าอะไรคะคุณ ที่สาธารณะนะ
แล้วคุณไม่ชอบยังไง
<laughs> ชอบค่ะ ขอแก้มนี้ด้วยได้ไหมคะ
อืมทานเลนจังเลยนะเรา
ปีเตอร์
เนื้อทอง คุณจะไม่เป็นไรใช่ไหมที่ผมมีเมียอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเนื้อทองชอบคุณ ไม่ได้ชอบเมียคุณซะหน่อย
อืมน่ารักจริงๆไปเดี๋ยวผมพาไปหาอะไรกินแล้วค่อยกลับเข้าร้านผม
ไปค่ะ และอย่าลืมที่เราตกลงกันไว้ด้วยนะคะ
จริงเหรอวะ <sighs> ฉันไม่น่าไว้ใจเขาเลย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกัน จ้าจ้าแค่นี้ละจ้ะ คนเรา
อยู่กับเนื้อทองมันดีแบบนี้นี่เอง อยากได้อะไรก็ได้ อยากกินอะไรก็ได้กิน สายเปย์ตัวจริงเลยนะเนี่ย ต่อไปในชีวิตฉันสบายแล้ว
ปีเตอร์ คุณ ไปไหนมาเหรอคะ
ผมจะไปไหน ผมจะไปต้องรายงานคุณด้วยเหรอ หลบผมจะไปเก็บเสื้อผ้า
เก็บเสื้อผ้าไปไหนคะ
เรียบร้อยหรือยังคะเนื้อทองรอนานแล้วนะ ปล่อยให้ที่รักรอนานแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
ปีเตอร์ นี่มันหมายความว่ายังไง คุณกับผู้หญิงคนนี้
เขามีใจให้ฉันค่ะ เพราะฉันสวยและรวยมาก
แต่เขามีเมียแล้วนะคะ คุณมีศีลธรรมอยู่หรือเปล่า
ศีลธรรม มีแล้วดียังไงอะคะ มีแล้วทำให้รวยขึ้นไหม
นี่คุณ ทำไมคุณถึงได้ไร้ยางอายแบบนี้คะ
ลูกหมู อย่ามาว่าเรื่องของผมแบบนี้นะ
ปีเตอร์
ผมว่า เราเลิกกันเถอะลูกหมู
คุณว่าอะไรนะคะ
ได้ยินไม่ผิดหรอกแม่คะ ปีเตอร์เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองสิ
ใช่ครับ ลูกหมู เราอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีแล้ว ชีวิตยังไม่เห็นจะมีอะไรพัฒนาเลย ผมยังต้องเหนื่อยในทุกๆวัน ผมเบื่อ เข้าใจไหม
แต่เราก็เหนื่อยมาด้วยกันไม่ใช่เหรอคะคุณ แล้วที่เราสัญญากันไว้ว่าเราจะสร้างอนาคตด้วยกัน คุณลืมแล้วเหรอ เรารักกันไม่ใช่เหรอปีเตอร์
แต่รักมันกินไม่ได้ไงลูกหมู เงินต่างหากที่กินได้ ผมทนลำบากกับคุณไม่ไหวแล้ว ในเมื่อโอกาสมันเดินเข้ามาหาผม ผมก็ต้องคว้ามันไว้ เพราะถ้าผมทนฝืนอยู่กับคุณต่อไป ชีวิตของผมก็คงจะเละเหมือนกับโจ๊กที่คุณขายนี่แหละ
ปีเตอร์คะเนื้อทองก็ไม่ต้องเอาเสื้อผ้าแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเนื้อทองซื้อให้ใหม่หมดเลย ไปกันเถอะค่ะ
ก็ได้ครับ
ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์อย่าเพิ่งไปค่ะ
เอ้ยนี่คุณปล่อยนะอย่ามายื้อผม
ไม่ค่ะ คุณไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาหรอ
ผมไม่เสียดาย ผมเสียดายเวลาที่เหลือมากกว่า ปล่อย
ปีเตอร์ คุณอย่าไปได้ไหม ลูกหมูขอร้อง คุณไม่ต้องทำงานอะไรก็ได้ แต่ลูกหมูทำเอง
นี่เธอ ปล่อยนะ ผู้ชายเขาไม่เอาก็ยังจะรั้งไว้อยู่ได้
นะปีเตอร์นะ
นี่ลูกหมู ผมบอกให้ปล่อยผมไง คุณบังคับให้ผมต้องทำแบบนี้เองนะ ช่วยไม่ได้
ไปกันเถอะค่ะปีเตอร์
ไปครับ
ปีเตอร์ ปีเตอร์
ลูกหมู เป็นอะไรลูกร้องไห้ทำไมลูกลูก เป็นอะไรไหนบอกป้า
ปีเตอร์ก็ทิ้งหนูไปแล้วค่ะ คงมีคนใหม่แล้วค่ะป้า
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรใครกันคนใหม่ของเขา
ก็ผู้หญิงที่มานั่งคุยกับป้าเมื่อเดือนที่แล้วไงคะ
ฮะเนื้อทองน่ะเหรอ หืม
ทุกอย่างมันจบแล้วค่ะป้า
ไม่เป็นไรนะปล่อยเขาไป ถึงรักจะจบลงแต่เราต้องมีชีวิตต่อ เข้มแข็งนะลูกหมู ใครที่มันทำอะไรไม่ดีไว้ ป้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันต้องได้รับผลกรรม
ค่ะป้า
ไม่เป็นไรลูกอยากร้องร้องมาลูกป้าอยู่เป็นเพื่อนหนูเอง สู้ๆลูก ดีใจด้วยนะลูกหมูร้านนี้เป็นของหนูเต็มตัวแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะป้าจุ๋มถ้าไม่ได้ป้าเตือนสติหนูคงไม่มีทุกวันนี้
ไม่ใช่เพราะป้าหรอกลูกมันเป็นเพราะตัวหนูเองทั้งนั้น
ค่ะป้า
ลูกหมู ช่วยผมด้วย ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
ปีเตอร์คุณไปโดนอะไรมาคะ
ลูกหมู
ผมถูกซ้อมเนื้อทองมันหลอกผมว่ามันไม่มีผัว ที่ไหนได้มันคบกับมาเฟียแถมทำธุรกิจสีเทาอีกแล้วตอนนี้พวกนั้นก็โดนจับไปหมดแล้ว
เวรกรรมตามทันเร็วจริงๆ
ลูกหมู ช่วยผมด้วยนะ ผมไม่มีที่ไป ผมลำบากจริงๆนะ ให้ผมกราบก็ได้ช่วยผมหน่อยนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันคงช่วยคุณไม่ได้แล้วปีเตอร์ ในวันที่ฉันลำบาก คุณกลับทิ้งฉันไปไปมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ในวันนี้วันที่ฉันมีคุณจะกลับมาง่ายๆแบบนี้เหรอคะ ฉันว่า มันเห็นแก่ตัวค่ะ
ลูกหมู คุณจะไม่ยอมยกโทษให้ผมจริงๆเหรอ
จริงค่ะ คุณมาทางไหนก็ช่วยกลับไปทางนั้นเถอะนะคะ
นี่ปีเตอร์ คนเราเมื่อคิดจะมีชีวิตคู่ มันต้องเคียงข้างกันทั้งสุขและทุกข์ต้องพร้อมที่จะผ่านไปด้วยกันไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนไม่ใช่ร่วมแต่สุขแต่ไม่เคยร่วมทุกข์นะปีเตอร์
ผมไม่น่าทิ้งลูกหมูไปเลย ไม่มีใครดีเท่าลูกหมูได้แล้ว
ฉันรักคุณนะ แต่ฉันก็ต้องรักตัวเองด้วย